ยืนหลับ ยืนหลับยืนหลับ ยืนหลับอยู่ครับทุกคน บรรยากาศวันนี้ครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับช่วงบ่าย พระเนียดครองช้าง บ้านน้องแฝด ผู้คนก็เดินทางทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มาป้อนอาหารช้างนะครับเดินทางต่อ ก็ ร้อนๆนะครับมันอ้อขึ้นไป น้องเดียน เดียน เอาไปทำอะไรอ่ะไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมาเนี่ย
ไปเอาชุด
เหรอ ออกงานเหรอ อ้าวนี่ครับบ้านน้องแฝด บ้านน้องแฝดนะครับ อ้าวแก้วฟ้ากับใครเนี่ย แก้วฟ้ากับใคร แก้วฟ้ากับ ชายใหญ่นะฮะ แก้วฟ้ากับชายใหญ่ จ๊ะเอ๋ ยืนหลับ ยืนหลับยืนหลับ ยืนหลับอยู่ครับทุกคน โอ้สับประงก ดูชายใหญ่หลับฮะตอนนี้ ชายใหญ่หลับครับ แก้วฟ้า แก้วฟ้า อ้าวแก้วฟ้า ตาเอ๋ หลับนะครับตอนนี้ ตาเอ๋ ตาเอ๋ หลับนะฮะ ยืนหลับนะฮะ มุมนี้เอง จ๊ะเอ๋ ไปนอนบนฟางเร็ว นี่แม่จาม แก้วฟ้าก็อยู่ นี่ฮะอยู่มุมนี้นะฮะ อยู่มุมนี้ ส่วน จามจุรีนะครับก็อยู่ตรงนี้โยกโยกอยู่นะ เอาเลยครับก็มาดู คลิปนะครับ น้องแฝดเนาะชายใหญ่หญิงเล็กแก้วฟ้ารถถังกัน อ้าว ตื่นแล้วนะครับ ไปจีบครับโอเคนะ ง่วงนอนนะครับ ง่วงนอนหาวนอนหาวนอน อันนี้คือชายใหญ่นะครับก็ หลับอยู่ตรงนี้นะครับ หลับอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ฮะ โอ้โห ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก ปุ๊กลูกปุ๊กลูกอ๋อทักทายแก้วฟ้า ทักทายแก้วฟ้า จามจุรีทักทายแก้วฟ้า ชายใหญ่ยืนสับประงกอยู่ ริมรั้วหน้าประตู โซ่ก็ พาขึ้นนะครับเปลี่ยนจากเชือกเป็นโซ่แล้วนะครับ อ๋อ ก็คือบรรยากาศตอนนี้ครับ โอ้ นะครับ นางเอ๋แก้วฟ้าแก้วฟ้า โอ้ไวมากมาดึงเอากล้องนะ โอ้โห ด้านโน้นก็จะเป็นรถถังนะฮะกับหญิงเล็กนะฮะ ถังกับหญิงเล็กกำลัง หยอกกันนะฮะ กำลังหยอกกันอยู่ด้านโน้นเนาะ โอ้โห รถถังกับหญิงเล็กหยอกกันอยู่ด้านโน้นนะครับ เดินมาทักทายเราแล้ว ทาง มาทักทายเราแล้ว สวัสดีจ้าทาง สวัสดีจ้าหญิงเล็ก เล็กเข้ามาทักทายเราแล้วนะฮะ ชายใหญ่ยืนหลับ นี่ครับบรรยากาศวันนี้บ้านน้องแฝดนะครับ เราก็มาดู นะฮะ น้องแฝดกัน หลังจากที่แอดนะฮะติดทำธุระไปหลายวันนะครับวันนี้ก็กลับมา ถ่ายช้างน้อยให้ดูเหมือนเช่นเคยในช่อง YouTube มานาสตอรี่เนาะ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยช่วงบ่ายๆวันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ